สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ซ่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี เนาะ ไปเอาอัน เนื้องัวพี่น้องเพราะว่าบ้านสาวบิวมีอันการล้มงัวเนาะเพราะว่างัวเฒ่าแหละพี่น้องงัวที่ว่ามันหลายปีแหละเนาะมันได้ลูกแล้วมันลูกบ่ได้เนาะพี่น้องผู้แหละอยู่ใต้ผู้เนาะพี่น้อง สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องพา เอฟ ซี ลงไปเอาเนาะแต่สาวบิวก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอัน เท่าไหร่เนาะพี่น้องราคาเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ได้ยินอันแต่ว่าญาติของสบิวว่ามีการลงงัวเนาะสบิวก็จะลงไปเอาพี่น้องไปเอาน้ำเพิ่นนั่นแหละแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นเฮ็ดอันกองเท่าไหร่หรือว่าพูดเท่าไหร่นั่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้องลงไปอันผู้แหละ อยู่ลุ่มพุ่นเนาะไปไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้สบิวกาลงมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องกาเพิ่นก็ได้มีการล้มงัวหั่นแหละเนาะกางัวเฒ่าหั่นแหละพี่น้องได้ลูกแล้วมันลูกบ่ได้เนาะ กะสิเป็นงัวแม่สาวนุ้ยแหละพี่น้อง งัวญาติสบิวเองเนาะ งัวเฒ่า
จ้อนเขาขากๆลงน้อยหนึ่งค่ะ ลายลุงแก้วว้าวเห็นไหมบัดจ้อนเขาขากๆน้อยหนึ่งค่ะ
เอา เว้าเผื่อไว้อยู่
ละวาสิ
ตอนนี้เพิ่นกะ
ว่าเรื่องเอาต้องมันเอาต้องอยู่แล้ว
ตกพูดแล้วเนาะพี่น้องหาพูดเนาะ
แต่ว่าเจ้า เรื่องความหักความแพงเหรอว่าเพื่อนให้
แล้วว่าความตายบาดนี่ตายสะพัดหักเจ้า มีแต่ผีผีเท่านั้นแหละ
เออบ่ หักยาความขึ้นห้องแพงเออจะเฮ็ดต้นเด้อเฮ้ยขอเฮ็ดต้นน้ำใจเด้อ
ย่านอีกบ่ แม่นทำมันไม่บ่ฉัน กันตายแล้วเขาว่าผีมิตรย่านกับย่าน
ผีผีเราจะใกล้ไปหา
มิตรย่านกับย่านแล้วบอก อันว่าเก่งไปแม่ผีปีศาจทางเวทนี้เก่งเขาก็ยังบ่ไป บ่หมูก็ได้ลูกในพี่ปีศาจเขายังหาคนสี่หาคนไปนำ
ตีนฉี่ใช่ครับตัวไรฮะ
ที่ตอนนี้แม่สนุยเพิ่นกะกำลังปั่นเนาะพี่น้อง
กลางเอาหันกลางเอา
เพิ่นกะใส่กองละพันเนาะสบิวกะเอากับแม่สนุยอะไรพี่น้องคนละห้าร้อยเนาะ
บ่เป้าลูกหัก กระดูกตัวใหญ่หันยัง
ของห้าร้อย
กองห้าร้อยน่านี่
เจ้าเจ้า
อะไร ก็เรียกว่ากองละพัน
บ่ของห้าร้อย
เฮ้ย
เออ กองห้าร้อย
สองพันห้าหมดนี่
เออเนาะพอกินเนาะ คอยเอากองกลางกองซองนี่เด้อ
ไอ้คนบอกเนี่ยบอกมาไหม
บ่นะ
ตอนแรกสบีว่าคิดว่าเพิ่นเฮ็ดอันกองละพันเนาะพี่น้องที่แท้เพิ่นเฮ็ดกองห้าร้อยบาทเนาะกะสองพันห้าพี่น้องเพราะว่างัวเฒ่าแล้วหลายปีแล้วเนาะมันได้ลูกแล้วมันลูกบ่ได้อะไรพี่น้อง
เออ
ได้ไหนอีกเลย
เอากินได้ละ
กระดูกมันอะ
เดี๋ยวมาเอาเงินในบุกิน
เนี่ยขาม
หน้าเท่านะ จ้างไปนอนนำเขาได้เงินแล้วล่ะ
แม่มึงกู คุยให้ฉันนี่
หน้าเท่านะ
ตีหม้อมันจะตกอ้าเช้า
อืม
อาจจะไม่ได้จบมึง
แม่นความ
ปากแดงๆนี่แล้วปั่นถิ่นกินงานใดก็ได้
น่าข่าควายไปโตเขายัง
ว่าเขาว่าก็ให้ว่ามันถือ เนาะ
เขาประหา
เขาเคยเห็นอยู่เลยเลย
ยก็ยังว่า
ปืนมันนั่นค่ะ
ว้าว
ปืนมันขาด
แต่ว่าจืด
แต่ยังว่าพวกนั้นเขาบ่มาพวกนั้นเขาลิ่นของเนี่ยเพิ่นยังลิ่นของนำเขาอยู่
ที่อ้ายกันยังย่อง
พวกนั้นพวกนั้นเขาบ่มาภาษาเอา
บ่ ว่าอะไรงัวเนี่ยบ่มีอะไรมักขลังเนาะ
บ่มี มาสั่นๆได้ตรงไหนมาเลยเลย
บ่แม่นบ่แม่นลักจี้กินแล้วบ่จัก
บ่ให้แห้งยาว
โอ้หีดมันจะหนาบ่ได้กินได้
มากำลังเลยได้ เห็นอยู่แต่แต่ผมผ่าเลย จีกินแล้ว มันเสีย
มันเสีย ตีนมาได้เฮ้ยทันแล้วบ่
ยัง
เนี่ยนี่มันตัดเลยนี่ มามาพี่ ให้มันขักเลยดิ
โอ้ยอยากอ่านตายจะอยาก
มาติ้งของร้านเด้อหันเด้อ
ตอนนี้เพิ่นก็ เอาแล้วเนาะพี่น้อง
ติ้งของร้านเด้อตัวสองนะ
กองละห้าร้อยเนาะที่แรกสบิวคิดว่ากองละพันเนาะ
ใช่แล้วปันเลยเฮ้ยปันแล้ว
นี่ปั่น
บ่แม่นนะมึงปั่นเองบ่บลาจังหน่อย
จังว่า มันก็จะเอาดูนะ
ยันบ่จื้อ
แต่ก็บ่คู่กันเนาะพี่น้องสบิวก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดประมาณร้อยหนึ่งหรือสองร้อยนี่แหละเนาะ
ตัวนี้ก็เอาเลยเขา
สองร้อยบาทนี่แหละพี่น้อง
โอ้
ตับนี่ อันเทียบทหาร
ว่าปักอันนี้
ใครก็บ่ถือส่วนอย่างเขาถือ
บ่ถืออย่างเอาเอาเลยเด้อ
เป็ดลองนะเก็บใส่เก็บใส่แล้วนะ
เด้อเต็งเอาอะไรนี่
ถือทุง ถือถือทุกอย่างผัด บ่ได้มีมือปันชีนี่
ไฟยุบก่อนแล้วก็ยายๆวะ
ปันมาแล้วฮุบแล้วบาดนี้
แม่บ่ตอก เพิ่นเอากองหนึ่งไปปั่นกันพี่น้อง
เนี่ย
ออกสิบอยู่เนาะ
บ่ได้จี้จักหน่อย
เอาเรือ
ป้าตัวบักแอโยนใส่หัวกูน่ะ
จริง
เอิด
เห็นว่ากูหมักกระกระดอกก็ได้
ไปพอใช้กินดิฮะ
ยัง
อ่าครับโบราณตำรวจถือถูกนะ
ไปกินนี้
บ่ได้
นี่เท่นี่ยังว่าเต็งเอาเลยนี่
ยัง พี่
อายุนะฮัน
มา
ยังมาถึงคนนึง
ปั่นกับปั่นใส่กระโตแดดเนาะห่มก็มีกับบ่ปั่น
มือเฮือนมือทานใช้มันเด้อ
เยอะ
เขาบอกให้อยู่ได้นี่อยู่เลิกแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้อยู่ได้
ตัวนี้ผัดยังเฉด
เอกยานะ
จะได้หมูว่าปันแล้วคือเมื่อผมเฉด
ทำทำกระโปรงได้ป่ะ
สาธุ
เขาซุมเฮาบ่เนี่ย
ห้าคนคนละร้อย
เฮ้ย
เอาเด้อนี่นางนาง
นะ
นี่นี่มันกระเทินแล้ว
เอาไปเพียงอัน
ป๊าดมาซะ
อ๋อสิบหลายยีนี่
บ้าเขาขู่โจรเลย
เอากับไทย
เจ้าภาพก็ได้ชอบได้ร้อยหนึ่งสองร้อย
โอ้ย ครับบักแอร์โทนเด
ว้าวว่าตื่นโตเล้ยเอาเจออยู่ นั่งเฝ้าซื่อๆแล้วเอา
อ๋อไหลกัน
กับปั้นกันพูละร้อยพูละไรได้นางก็ได้ได้หลายได้
คนละร้อย
ตอนนี้เพิ่นก็เอาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องคนละกระทังละทังเนาะ เพิ่นก็สิไปปั่นกันอีกอีกรอบหนึ่งอะไรพี่น้องเพื่อสิได้กินก็บ่แม่นของง่ายๆเนาะ
เจ้าหาประกาศเมียละกามาหาชีพไปเผื่อเมีย
ค่อย
หลังจากที่ปันกันในบ่อนครัวเนาะพี่น้องก็กองละห้าร้อยเนาะหากองก็สองพันห้าพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดพูดละห้าร้อยเนาะ แล้วก็เอามาปันกันอีกพี่น้อง คนสี่คนเนาะก็ปันกันคนละร้อยปลายพี่น้องก็สามสิบปลายพันนี่แหละเนาะ สามสิบเจ็ดสี่สิบพันนี่แหละว่าง่ายๆกับพี่น้องเอ้ย ซีนก็บ่พอกัน หาร้อยก็หลายอยู่พี่น้องมีแต่กระดูกมัน ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหารกันอยู่ ซีนมันบ่หลายกระดูกหลายอันนี้
ปันรถเพียเลย
ตอนนั้นพุ่นน่ะก็ปั้นเพี้ยแล้วก็ปั้นเลือดเนาะพี่น้อง ดาวเต้นเฮาหั่นแหละ <laughs> เนี่ย
มาโกยตอนเลือดนี่พี่น้อง มีดอีพี่นี่คือสิเบิดเลยบ่
มันฮักเบิดแล้วนะมีดกระ
มีดเวียดฮัก ฮักในด้ามมันนะ
กินทุงยางในเฮือนบ่มีดอก
ถ้ามันมีกูให้เขาออกมาแล้ว
มันบ่มีเลยติ ก็แบ่งจากถ้วยนะสี่ถ้วยบ่ หากับไผ
คนสี่คนมันแบ่งห้าถ้วย
จุ๊บเห็ดก็มาลอยเลย
ฮะ
บ่แล้วของสี่คนก็ห้าม
หุย
ตอนนี้เพิ่นก็ปั้นสี่พูดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องนะ
หาถุง
มึงหาได้ทงเงินกูเด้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 
นี่ถุงยาง
ก็ว่า
เปียกใส่ใส่แล้วมึงอ่ะ
คนละสี่สิบพันพี่น้องสี่สิบพันกีบเนาะก็ประมาณอันร้อยปลายๆอะไรเนาะ
กันว่าว่าไปแล้วก็ให้เอา มาน้ำลังให้ซื้อของยางก็บ่ได้ยอม
เป็นหยังบ่บอกบ่ ทุกอย่างเน็บไปอยู่ห่า
โอ้ยก็ฮู้ว่า บ่ได้แล้ว
พอช้าม
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวกะสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ
เอา นี่นี่นี่ใส่นี่นะ จะสิไปโป่งในของเฮือนมันนี่ นี่ยังอันนี้นะไม่